สวัสดีชาวราศีพฤษภที่รักทุกท่านนะคะ เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกันว่า เดือนมกรานี้ ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะเฮงจะปังแค่ไหนมาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวตนของชาวราศีพฤษภในตอนนี้เหมือนแบบค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนนิดหนึ่งนะคะ เหมือนไม่ค่อยถูกใจเป็นคนที่แบบว่าเลือกอะไรยากๆนะคะชอบอะไรยากๆมาก ส่วนความคิดของชาวราศีพฤษภในตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความรักนะชาวราศีพฤษภมีความรักนะคะ อาจารย์บอกก่อนว่าอย่าพยายามอย่ามีปัญหาหรือมีปากเสียงกับผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างๆเรานะคะ ต่อไปกำลังจะทำสิ่งปัจจุบันที่ทำอยู่ เหมือนว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่แต่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคือเป็นคนที่สู้มากสู้แบบสู้ยิบตาเลยอะคือสู้ไม่ถอยอะนะคะเพราะฉะนั้นจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะคะ การเงินต่อไปการงาน การงานของชาวราศีพฤษภนะคะตอนนี้ ชาวราศีพฤษภเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในการงานนะคะเป็นคนที่แบบรู้เยอะอะเป็นคนรู้เยอะมีความสามารถมากนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ห่วงในเรื่องของสายสายงานหรือว่าการงานนะคะ ต่อไปการเงินใช้จ่ายณปัจจุบันนะคะชาวราศีพฤษภการเงินใช้จ่ายปัจจุบันอาจจะมีเข้ามามากแต่ว่าเราสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ การเงินที่กำลังจะเข้ามานะคะ การเงินที่กำลังจะเข้ามาของชาวราศีพฤษภเนี่ยอาอาจจะเข้ามา จากทางรายได้ใหม่ๆหรือว่ารายได้เสริมนะคะ ต่อไปเพื่อนคนรอบตัวคิดยังไงกับเราเพื่อนคนรอบตัวเขาก็ขยันทำงานพาเราทำงานนะคะ ที่อยู่อาศัยปัจจุบันที่อยู่อาศัยปัจจุบัน ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจารย์บอกก่อนว่าชาวราศีพฤษภ แฟนเก่าอาจจะกลับมาขอคืนดีนะคะ ต่อไปการริเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆของชาวราศีพฤษภตอนนี้ ถ้ามันมีปัญหาอยู่ซึ่งเริ่มไปแล้วแล้วมันมีปัญหาอยู่ตอนนี้อาจารย์แนะนำว่าให้นิ่งก่อนนิ่งเพื่อตั้งหลักนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายแบบว่ามีเรื่องให้ปวดหัวมีเรื่องให้เครียดนะคะของชาวราศีพฤษภ ต่อไปความรัก ความรักของคนมีคู่ก็ เป็นแบบว่าช้าๆเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรที่มันหวือหวานะคะ สำหรับคนมีคู่ ก็โสดไปก่อนนะยังต้องโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปสุขภาพชาวราศีพฤษภ สุขภาพชาวราศีพฤษภก็คือไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถ จัดการอะไรได้ทุกอย่างเหมือนแบบเราเป็นคนเก่งอะเออซึ่งปัญหาอะไรที่เข้ามามากๆเนี่ยมันมันยังไม่ได้สามารถทำอะไรเราได้นะคะ ต่อไปบ้านรถที่ดินทรัพย์สินของชาวราศีพฤษภนะ ค่อนข้างที่จะแบบอึดอัดเหมือนมีเรื่องให้เราแบบว่าอึดอัดอาจจะคุยกันไม่ลงตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ การเรียนรู้เพิ่มเติมชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภตอนนี้เหมือนแบบว่า คุณคิดในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ นะคะ ต่อไป ชาวราศีพฤษภการกระทำต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์เตือนนิดนึงนะว่า ให้ให้ระวังสิ่งที่มันแบบว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นนะเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงนะคะเพราะฉะนั้น อุบัติเหตุเนี่ยคือไม่ใช่แบบอุบัติเหตุใหญ่นะอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอ่ะเดินไปแล้วแบบ สะดุดล้มมีดบาดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นอุบัติเหตุที่แบบเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับไวนะคะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อาจารย์จะบอกไว้ก่อนว่าเสน่ห์ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราแบบว่ามีเรื่องว้าวุ่นเรื่องวุ่นวายนิดนึงนะคะ คือสวยหล่อมากๆอ่ะ มันจะทำให้เรามีมีเรื่องอันนี้แบบว่ามีเป็นเป็นเรื่องที่แบบ ทะเลาะวิวาทความรักมีความความรักเป็นที่แบบพัวพันนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้ามีเกณฑ์เจ็บป่วย จะหายดีนะคะชาวราศีพฤษภ อืมพวกมารพวกอะไรพวก